คนละครึ่งพลัสเฟส2มาแล้ว และข่าวดีแบบพีคมาก คนที่ได้เฟสแรกเนี่ยจะได้นะ ต่อให้เลยนะ อัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ แต่ระวังนะ ปีนี้เนี่ยมีกลุ่มเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์แบบไม่รู้ตัวด้วย เดี๋ยวสรุปให้ฟังในคลิปนี้ละกัน ก่อนอื่นเนี่ยมาดูไทม์ไลน์กันแบบชัดๆนะ กระทรวงการคลังเขาบอกว่ารายละเอียดทุกอย่างของคนละครึ่งพลัสเฟส2เนี่ย จะเสร็จในเดือนธันวาคมนี้นะ แล้วก็เริ่มใช้จริงพร้อมกันทั้งประเทศมกราคม 2569 พอดีกับรอบลงทะเบียนใหม่ของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะ คือจะเปิดต้นปีเหมือนกัน มาดูเงื่อนไขที่ทุกคนรอนะ ใครได้สิทธิ์ในเฟส2บ้าง 1. คนที่เคยได้เฟส1แล้วได้ต่ออัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ คือสมัครครั้งเดียวเนี่ยใช้ยาวต่อเนื่อง 2. คนที่ลงทะเบียนเฟส1ไม่ทันนะ มีสิทธิ์สมัครรอบใหม่ 3. ผู้เสียภาษีนะที่ได้เงินรอบแรกไปเนี่ย 2,000 ถึง 2,400 บาท 4. ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 5. คนที่ถูกตัดสิทธิ์รอบแรกนะ เพราะว่าไม่ใช้จ่ายก่อน 11 พฤศจิกายน อันนี้มีโอกาสได้สิทธิ์ใหม่นะ หากงบประมาณพอ ปีนี้มีคนโดนตัดสิทธิ์เยอะนะ เพราะกติกาเข้มกว่าเดิม กลุ่มเสี่ยงถูกตัดสิทธิ์ก็จะมีคนที่ได้สิทธิ์แต่ไม่ใช้ในระยะเวลาที่กำหนด คนที่ลงทะเบียนซ้ำไม่ใช้แอปเป๋าตังให้ตรงตามเงื่อนไข คนที่ใช้จ่ายไม่ถึงขั้นต่ำตามรอบที่รัฐกำหนด คนที่เปลี่ยนเครื่องบ่อยนะ ไม่ยืนยันตัวตนให้ครบ และคนที่ถูกพบว่าใช้สิทธิ์ผิดประเภท คำถามใหญ่สุดของหลายคนได้เท่าไหร่ คือตอนนี้ยังไม่ประกาศเป็นตัวเลขนะ แต่รัฐบาลก็ยืนยันว่าทุกคนเนี่ยได้เงินเพิ่มแน่นอน อยากได้สิทธิ์ยาวๆเนี่ยทำตามแบบนี้นะ เปิดแอปเป๋าตังยืนยันตัวตนให้ครบ ใช้จ่ายก็ให้ตรงหมวด อย่าให้ยอดค้างนะ หรือไม่ใช้เกินกำหนด เก็บสลิปไว้นะเผื่อมีการตรวจสอบและถ้าเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ต้องผูกบัญชีใหม่ให้ถูกต้องด้วยนะ เฟส 2 เริ่มใช้มกราคม 2569 นะ คนที่ได้เฟสแรกได้ต่ออัตโนมัติไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ทุกคนได้เงินเพิ่มแน่นอน แต่จำนวนเนี่ยก็ต้องรอครม.ในเดือนธันวาคมนี้นะ ว่าจะอนุมัติให้เท่าไหร่ แล้วก็อย่าลืมนะ กดติดตามไว้นะ เพราะว่าจะอัปเดตตัวเลขจริงของวงเงินทันทีเลย ที่ครม.นั้นอนุมัติมา